วันนี้โอกาสพิเศษครับ Innovative Variety พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดระแหง 100 ปีที่อยู่ด้านหลังผมครับ เป็นตลาดที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีครับ เป็นการร่วมมือกันของคณะบริหารธุรกิจ คณะศิลปกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เรามาพบกับการประสานความรู้ของศิลปกรรมศาสตร์ที่จะกัดลายจากผ้าฝ้ายนะครับที่ทำโดยชาวบ้านที่อยู่ละแวกนี้ที่ลาดหลุมแก้วและจากภาคอีสานคือจังหวัดสกลนคร มาแล้วเราจะมาดูว่ากิจกรรมเหล่านี้การประสานข้อมูล การนำวิชาการจากรั้วมหาวิทยาลัยเข้าสู่ชุมชนเนี่ยมีการผสมผสานและมีการเรียนรู้อย่างไรบ้าง วันนี้นอกจากผ้าแล้วเรายังจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมตลาดระแหง พบกับเรื่องราวต่างๆ มากมาย ของกินก็อร่อยครับ เรื่องราวต่างๆ สินค้าต่างๆ มากมายจริงๆตามผมมาเลยครับ ตลาดระแหง 100 ปีครับ ท่านผู้ชมครับเราอยู่ที่บ้านระแหงลาดหลุมแก้วนะครับ ชุมชน ของที่นี่นะครับของลาดหลุมแก้วเป็นตลาด100 ปีครับ เราอยู่กับอาจารย์ณัฐพงศ์สีบุญเรืองนะครับ อาจารย์ณัฐครับมาทำอะไรที่นี่ครับ
ก็ มาเกี่ยวกับเรื่องของบริการชุมชนครับเป็นโครงการของทางมหาลัยครับ
ครับ ครับ
โดยคณะบริหารเนี่ยก็มาดำเนินโครงการที่นี่ไว้ตั้งแต่ปีประมาณปี 52 แล้วครับ
52 4 ปีละ
จนถึงปีนี้ก็ปีหน้าก็อีกครับก็ถึงปี 58 ครับ
ครับ ครับอาจารย์ณัฐมาทำอะไรที่นี่
ก็มาเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาชุมชนครับ
ครับ
ทั้งตัวตลาดและก็ตัวบริบทรอบนอกด้วย ครับ
ร่วมมือกับชาวบ้านเลย
ร่วมมือกับชาวบ้านครับ
ครับ
สำหรับวันนี้
ครับ
ทางคณะบริหารเองก็ได้มาลงโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการทอผ้า
ทอผ้านะฮะ
การย้อมผ้าแล้วก็การกัดลายเป็นลายน้ำมอญครับวันนี้
ครับ อืม ครับ
คือวันนี้เป็นวันเปิดเป็นวันเกี่ยวกับเรื่องผู้ว่าครับจะมาสำรวจตลาดเปิดตลาดวันแรก
อืม
ก็เลยเอาโครงการนี้ครับมาลงวันนี้เพื่อที่จะได้สร้างอัตลักษณ์ให้กับตลาดไป
แสดงผลงาน
นะครับ ครับ
100 ปี
ครับ
ครับ
ผ้าจากตลาดตรงนี้ต่อไปก็จะเป็นลักษณะของว่าผ้าทอมือใช้ชื่อว่าตลาดแห่ง100
ครับ
ปีครับ
อ๋อ
ครับ
โดยใช้การผสมผสานของความรู้จากมหาวิทยาลัยกับ
ครับ กับตัวชุมชนครับแล้วก็จะกลายผลิตภัณฑ์ค้าขายในตลาดไปได้
ฝีมือของชาวบ้านครับ อื
ครับ
ม
ก็อาศัยชาวบ้านครับมาร่วมมือประมาณ 100% ครับตรงนี้
ครับ
ชาวบ้านต้องเป็นหลักครับส่วนชาวบ้านไม่เป็นหลักโครงการเดินไม่ได้ครับตรงนี้
อ๋อชาวบ้านหลายท่านไหมครับที่มาร่วมมือกันนะที่นี่
ก็ส่วนหนึ่งเป็นชาวมอญครับ
อ๋อชาวมอญด้วย
ชาวมอญด้วยมาด้วยครับเพราะว่าเราใช้การทอผ้าแล้วก็มีลายมอญเพราะฉะนั้นมอญจะผสมด้วยแล้วใช้คนอีสานร่วมด้วยส่วนหนึ่ง
อ๋อ ครับ
อย่างนี้ครับคุณนี
คุณนีกับ
ครับคุณป้าน้อยคุณหน่อยครับคุณหน่อยครับ
พี่หน่อย คุณหน่อย ก็ทำอยู่ด้วยกัน
ครับ
นี่เขาเรียกอะไรนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าโตกี่ครับทอผ้า
โอเคใช่ครับ
เป็นกี่ที่กี่โบราณครับไว้สำหรับการทอผ้ามือทอมือ
ครับ
ครับ
วันนี้ถ้าชาวต่างชาติมาเห็นหรือคนที่ชอบแบบ handmade นี่จะชอบเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็เป็นการทอมือล้วนๆครับ
ครับ
แล้วก็มีการทอจากเส้นด้าย แล้วก็ผ่านเครื่องตัดด้ายขึ้นมาครับ
อืม ครับ
แล้วก็มาทอแล้วก็ตัดเสื้อเป็นเสื้ออย่างนี้ครับ
อ๋ออย่างนี้เลยลายนี้เลย
ก็จะกลายเป็น ก็จะเป็นลายลักษณะอย่างนี้ครับเป็นเสื้อหม้อห้อมแล้วก็กัดลายนี่คือลายกัดลายครับ
ครับ ครับ
ก็จะ
ลายนี่เอามาจากไอเดียมาจากทางมหาวิทยาลัย
อันนี้ทางคณะศิลปกรรมมาช่วยออกแบบให้ครับ
ครับ อ๋อ
แล้วก็จะอาศัยเกี่ยวกับเรื่องของประธานชุมชนชาวมอญ
ครับ
เขาก็จะมาเติมเรื่องอัตลักษณ์ของตัวลายมอญให้อีก
อ๋อ ผสมผสานอย่างลงตัว
ครับใช่ครับ
การศึกษากับชุมชนนี่อะไรครับอาจารย์นัทครับ
อันนี้เป็นสีย้อมผ้าครับ
สีย้อมผ้าสีน้ำเงินเลย
ครับ เป็นสีน้ำเงินกับสีออกสีครามครับ
ทำมาจากอะไรครับอาจารย์
อันนี้เบื้องต้นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของครามครับ
อ๋อครามเลย
ครามครับ
ครับ แล้วย้อมก็ให้ได้สีนี้
ครับสีออกสีแก่ขึ้นอยู่กับโทนสีที่ใส่ลงไปด้วย
อ๋อครับครับครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณนีนะครับสวัสดีครับพี่นีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
อ๋อทอผ้าอยู่ค่ะ
อ๋อทอผ้า เริ่มต้นยังไงครับเนี่ยทำยังไงบ้างครับเนี่ย
อ๋อเริ่มต้นก็ เอาจากฝ้ายนะคะจากฝ้ายที่เป็น
ครับ
แล้วก็จะมาค้
<laughs> เป็นผ้าฝ้าย
นเป็นหูกนะคะค้นใส่กระโฮงมันจะเป็นโฮงเป็นขาๆนะคะ
ครับครับ ครับ
แล้วค้นมาเก็บแล้วก็มาเสิร์ฟใส่กับตัวเฟิร์ม
ครับ
แล้วก็จะมาเป็นทางยืนตัวนี้นะคะเป็นทางยืนแล้วก็มาทอเสร็จแล้วก็จะเอาไปเป็นมัดย้อมนะคะหรือว่าเพ้นลายอย่างที่อาจารย์ท่านนี้ใส่อยู่นะคะ
ครับ ครับ ครับอ๋อนี่เริ่มต้นอย่างนี้อ่ะ
ค่ะ ค่ะจะเริ่มต้นกันเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือการมัดย้อมแล้วก็มาทอนะคะแต่ตัวนี้ไม่ได้มัดค่ะ ไม่ได้มัดคือย้อมครามแล้วมาทอเลยจะไม่เป็นกัดลายถ้าใส่เป็นผืนแล้วถึงจะประกาศลายทีหลังนะคะ อาจารย์
ครับแล้วทำได้เยอะไหมครับวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย
วันหนึ่งถ้าทำจริงๆก็จะได้ประมาณ10 เมตรนะคะอาจารย์
วันละ10 เมตร
ค่ะได้ประมาณ 10 เมตร
ก็ประมาณกี่ชั่วโมงครับทำ10 เมตรเนี่ย
ก็นานเหมือนกันนะคะ
นานนั่งนั่งทำไปเรื่อยๆทั้งวันเลยใช่ไหมครับ
ทั้งวันค่ะทั้งวัน 7-8 ชั่วโมงเหมือนกัน
นี่ทำมากี่ปีแล้วครับ
ทำมาก็ เริ่มทำตั้งอายุเล็กๆนะคะ
อ๋อนี่ก็ยังสาวอยู่
ค่ะ ทำตั้งอายุเล็กๆจนพอโตมาก็ไม่ค่อยได้ทำก็เพิ่งมาเริ่มทำ
ครับ
ใหม่ค่ะ
ครับ ได้รับการสอนมาจากบรรพบุรุษจากคุณพ่อคุณแม่
ค่ะจากพ่อแม่มาค่ะคือแม่ก็ทำงานทำผ้าไหมส่ง
อ๋อ ครับ
ราชินีอยู่ค่ะ
ครับอ๋อครับ
ค่ะก็เลยต่อเนื่องมาจากที่นู่นเลย
คุณนีนี้เป็นคนที่จังหวัดอะไรเป็นคนจังหวัดสกลนครเนาะพื้นฐานทางนู้นดีอยู่แล้วนะครับ
จังหวัดสกลนครค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วลายนี่จะไปใส่ตอนไหนครับลายที่เป็นลายสวย
คือเป็นผืนเสร็จแล้วแล้วค่ะอาจารย์พอทอเสร็จแล้วเราถึงจะไปกัดย้อมทางโน้นแล้วค่ะ
ๆครับ
ค่ะกัดย้อมลายอยากได้อะไรก็อยากได้ลายตัวไหนก็เดี๋ยวอาจารย์ทาง วิไลราชมงคลจะมาสอนกัดย้อมตรงนี้เพราะทางเราก็กัดย้อมไม่เป็นค่ะ
ครับ อ๋อ ครับผสมผสานกัน
มีแต่ถ้าเป็นมัดย้อมนะเรามัดได้เป็นผ้าหมี่ผ้าไหมอะไรเราได้หมดค่ะ
ครับ ครับ
แต่มาย้อมตรงที่อาจารย์มาทำคือไม่เป็น
อื
ค่ะ
ม เป็นการร่วมมือกันเนาะระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชนและชาวบ้าน
<laughs> ค่ะ ค่ะทำงานกันเป็นเครือข่ายค่ะ
เป็นเครือข่ายเป็นทีมครับ
ค่ะ
ครับ ช่วงนี้คนมาเที่ยวเยอะไหมครับที่ตลาดระแหง100 ปีนี่
ก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็เยอะนะคะแต่เป็นวันธรรมดาคนก็ไม่ค่อยมีอะค่ะ
ครับ ครับ
แต่เสาร์อาทิตย์คนเยอะมากค่ะ
ครับคนมาซื้อผ้าฝ้ายนี่เยอะไหมครับ
ค่ะ ค่ะมาซื้อเยอะค่ะ
ครับ
นี่ก็สั่งหมดเลยนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะสั่งหมดแต่ทอให้เขาไม่เสร็จ
ครับชาวต่างชาติมาซื้อเยอะไหมครับพี่
ค่ะ ก็ตอนนี้ยังนะคะเพราะว่า ลูกค้าคนไทยก่อน
เอาลูกค้าคนไทยก่อนนะอนุรักษ์ไทยๆเป็นเอกลักษณ์ไทยก่อน
ค่ะ คือเราทอคงจะยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่โอกาสเขาคงมีนะคะเพราะว่าตอนนี้ที่ทออยู่ตรงนี้คนไทยก็สั่งไม่เยอะค่ะ
ครับ ครับ
และผ้าเราแค่50 เมตรตรงนี้ก็ยังไม่ พอขายค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ
แส
สั่งไว้จริงๆค่ะ
แสดงว่าผ้านี้เป็นที่ต้องการของตลาดมาก
คือหมดเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับ
ลูกค้าจองหมดแล้ว
เอาลูกค้าจองหมดละ
จองหมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ก็กำลังรอผลิตเสร็จก็ขายได้เลย
ครับ
ครับ
แสดงว่ากำลังผลิตก็แทบไม่ทันอยู่ตอนนี้
ไม่ทันครับ
ค่ะผลิตไม่ทัน
ครับ
คุณนีแนะนำอุปกรณ์ทอผ้าได้ไหมครับ ว่าโครงสร้างใหญ่นี่คืออะไร
ครับ
โครงสร้างใหญ่
แนะนำอุปกรณ์ทอผ้า
ครับ มีอะไรบ้างในเนี้ยฮะ
ตัวนี้คือกี่
ค่ะ
แล้วอะไรครับ
มีกี่แล้วก็จะมีโฮงนะคะ
ตัวไหนโฮงครับโฮง
โฮงไม่มีค่ะอาจารย์ตรงนี้แล้วก็มีหลักในอะค่ะกงเราจะขาดโฮงแล้วก็ขาดกงอยู่นะคะเพราะว่าของเราทำตรงนี้คือเรา
ไม่ได้มา
ไม่ได้ค้นหูเองเราซื้อมาตรงนี้คืออุปกรณ์ของเรายังไม่พอ
ครับ อ๋อ ครับ
ค่ะยังไม่พร้อมตรงนั้นนะคะ
กี่นี่เอามาจากสกลนครเลยหรือเปล่าครับเนี่ยอ๋อครับ
ค่ะมาจากสกลนครค่ะ ค่ะ
อืม
ก็สนับสนุนโดยที่อาจารย์ณัฐพงศ์ค่ะ
อืม อืม
อ๋อเหรอฮะ
จากวิทยาลัยราชมงคล
เป็นเสี่ยนะเนี่ย
ค่ะ
<laughs>
แล้วก็ตัวล่างอ่ะตัวล่าง
ตัวล่างคือหลักในค่ะปั่นหลอด
อืม
อ๋อ
ตัวนี้นะคะ
ครับ
จะปั่นตัวนี้แล้วก็มาใส่กระสวยทอ
ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
แสดงว่าคนทำนี่ก็ต้องมีความชำนาญมีประสบการณ์มากเลยถึงทำได้
จริงค่ะ
ครับ แล้วคนรุ่นใหม่ลูกๆหลานๆนี่มาทำด้วยไหมครับตอนนี้
ลูกหลานก็เริ่มหัดทำละค่ะนี่ก็ลูกหลานเขาแบบนักศึกษาละค่ะ
ครับ ครับ
เออ
อายุ10 กว่าปี20 กว่าปีเขาก็เริ่มทำมาทำอยู่ตรงนี้
ครับ
ค่ะที่ทำได้ตรงนี้ ค่ะเขาจะมานั่งทำเวลาวันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อ อ๋อดีจังเลยเนาะถ่ายทอด
ค่ะเวลาหยุดเรียน
รุ่นต่อรุ่น
ค่ะ ค่ะ
ครับ แล้วผมว่าเด็กรุ่นใหม่นี้เขามีเทคโนโลยีมีหัวสมัยใหม่ไงเอามาใช้ผสมผสานได้ดีมาก
ค่ะเขาก็สนใจตัวนี้มากค่ะ
ครับ อืม ผมว่าถ้าชาวต่างชาติมาเห็นขั้นตอนการทำที่เป็นแบบมือทำหรือ handmade เนี่ย
ค่ะ
ผมว่าเขายินดีที่จะเป็นเจ้าของหรือจะซื้อในราคาสูงไปเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แทบจะจองไปเลย
คือคนต่างชาติก็ชอบตรงนี้มากค่ะ
ครับครับ
ในการผ้าทอมือค่ะ
ครับอาจารย์นัทมีอะไรจะเสริมต่อไหมครับ
ผมสงสัยอยู่ตัวเดียวตรงเนี้ย ที่เราได้วิ่งเข้าไปเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ฟืมค่ะอาจารย์
ตัวนี้นะฮะ
เฟิร์ม
อ๋อ
ค่ะฟืมมันมีตัวเดียวค่ะแต่ว่ามันจะมีความกว้างความยาวของมัน
มีกี่ชนิดครับ อืม
ยาวอันนี้มันคือฟืม18นะคะฟืม18ฟืมตัวนี้มันจะไม่ค่อยแน่นเวลาเราทอ ผ้าจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นฟืม20บ้านเราเรียกฟืมซาวนะคะเนาะ
เรียนซาว
มันก็เนื้อจะแน่นค่ะอาจารย์แน่นอย่างที่อาจารย์ใส่อยู่ค่ะแต่ตัวนี้ทอยังไงมันก็ไม่ค่อยแน่น
อืม เนี่ยนะ
อืม
นอกจากเราทอเต็มที่เลย
ครับ
ใส่อย่างแรงค่ะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบที่ว่าเอามาสอนคนที่ต้องการเรียนโดยตรง
ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าเอาหนาๆมันก็จะหนักนิดนึงค่ะไอตัวฟืมมันก็จะหนักแล้วก็จะทอลำบากนิดนึง
อืม ใช่
นี่ต้องใส่ไปทีละช่องทีละช่องทีละ
อืม
ค่ะ
ช่องเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ช่องหนึ่งจะมี2เส้นค่ะเขาเรียกคุบนะคะบ้านเราเรียกคุบค่ะคุบหนึ่ง4เส้นค่ะจะเป็นตัวยืนหลัก
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่เลย
คัดกัน ค่ะ
โอ้
บ้านเราจะเรียกเป็นคุบเป็นคุบ
ครับ
ค่ะ
โอ้ถ้าพี่นีบอกว่ามีเด็กรุ่นใหม่ที่สนใจเข้ามาทำต่อในช่วงเสาร์ที่นี่จะเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมไทยได้ดีมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะค่ะ
ครับ แล้วเด็กรุ่นใหม่หัวสมัยใหม่จริงๆครับ
ค่ะเด็กรุ่นใหม่เขาก็สนใจมากตอนนี้ค่ะอาจารย์
ครับ ทำวันหนึ่งได้10 เมตร
ค่ะทำทั้งวันเลยได้10
ประมาณ
เม็ดค่ะ
10 เมตร
ทำแบบไม่หนีเลยนะคะ
<laughs> โอเค
ทำแบบนั่งติดเลยค่ะ
นั่งติดเลย
ค่ะนั่งติดเลยเหมือน
งานออฟฟิศเลยนะ
เหมือนชีวิตรายวันนะคะ
ฮะทำแล้วก็สนุกสนานเพลิดเพลินไป
ใช่ ค่ะ ก็ไม่อยากหนีไปไหนไงถ้าทำจริงๆก็นั่งอยู่อย่างนี้ตลอดอะค่ะ
ครับทำแล้วสนุก มีความสุขนะฮะ
ค่ะมีความสุขค่ะ
ครับ <laughs> ครับ
อาจารย์สนใจไหมคะ
สนใจครับสนใจครับผมเห็นแล้วครับ
เชิญเลยค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวคงต้องขอลองอีกทีนะครับ
ค่ะเชิญค่ะอาจารย์
ฝึกฝนกับพี่นี่อีกที ท่านผู้ชมครับการทอผ้าฝ้ายของที่บ้านระแหงที่ลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะครับก็เป็นงานฝีมืองานที่ผสมผสานระหว่างความรู้จากรั้วมหาวิทยาลัยโดยคณะบริหารธุรกิจและศิลปกรรมของราชมงคลธัญบุรีกับ ชาวบ้านผู้มีประสบการณ์จากจังหวัดสกลนครนะครับก็มาผสมผสานแล้วก็เพื่อรองรับการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมของตลาดระแหงนี้วันนี้ครบรอบ100 ปีครับผมเชื่อว่าในวันนี้จากวันนี้ไปจนถึงอนาคตจะมีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้เข้ามาท่องเที่ยวที่ตลาดระแหงลาดหลุมแก้วจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆความสุขของที่นี่ไม่ได้มีเฉพาะที่ร้านทอผ้าแห่งนี้นะครับก็มีร้านอาหารร้านขายของมากมายนะครับท่านมาที่นี่ใช้เวลาเดินเที่ยวชั่วโมงถึง2ชั่วโมงมีอาหารอร่อยๆทุกร้านครับมาเยี่ยมชมมาเที่ยวกันที่ตลาดระแหงลาดหลุมแก้วครับแล้วท่านจะไม่ผิดหวังครับเชิญชวนเลยนะครับ เข้ามาเลยบอก
อาจารย์เก็บเพราะเก็บให้ได้
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ยังมาเหยียบค่ะ
เข้ามาเลยบอก
สอดมาก่อน ค่ะอาจารย์ลุยได้ไหม
มือใหม่มือใหม่โอ
มาค่ะ
้
ค่ะ
ตึกๆเลยป่ะ
อาจารย์อารมณ์ค่ะ ค่ะแล้วก็เหยียบฝั่งนู้นค่ะ อาจารย์แนบใหม่มา
โอ้โหแตกเลย เหยียบขวาป่ะ
แม่น เอาลงเลย อาจารย์ขายาวต่ำนะ
พอเนาะพอเดี๋ยวของเจ้าพัง มา นี่
อาจารย์ตรงนี้ฮอตตรงนี้
ยากนี่
แม่นแม่นแม่นโบ
พอแล้วป่ะพอแล้วป่ะ
อาจารย์ ค่ะ
ตึบเลยป่ะ
แม่น
เราต้องเหยียบเปลี่ยนขาป่ะ
ยังบ่เปลี่ยนค่ะเอาลงเอาบาทนึงแล้วก็เหยียบฝั่งนี้แล้วก็ ค่ะเอาลงอีกค่ะแม่น เหยียบฝั่งนี้ก็ถึงฝั่งนู้น
พอเนาะ พอเนาะพอเนาะ
จ้า
เดี๋ยวของเจ้าพังเดี๋ยวเศร้าเศร้าเศร้า
ขายอย่างบอล
ตอนนี้ผมอยู่กับนายกสมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดปทุมธานีสวัสดีครับพี่นิคมครับครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับผม
พี่นิคมเปิดร้านที่ตลาดระแหงด้วย
ครับผม
ทำไงถึงมาเปิดที่นี่ครับพี่
ส่วนหนึ่งเพราะว่าหนึ่งเราเป็นคนลาดหลุมแก้ว
ครับ
นะครับแล้วอย่างตอนนี้เราเป็นนายกสมาคมการท่องเที่ยว
ครับ
แล้วก็โดยปีหน้าเนี่ย2558เนี่ยปทุมธานีจะครบรอบ200
ครับ
ปี
200 ปีแล้ว
ครับผม 200 ปีนี้ก็คือเปลี่ยนนามเมืองเนาะ
ครับ อ่า
แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าตัวจังหวัดปทุมธานีที่ตั้งมาเดิมก็คือเมืองสามโคกเนี่ยปีนี้ก็385
ครับ ครับวันนี้ครับเราชวนมืออาชีพนะครับที่ประจำอยู่ที่ระแหงนี่นะครับคืออาจารย์สุรจิต แก่นพิมพ์จากคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับราชมงคลธัญบุรีจะมาบอกกระบวนการย้อมผ้าให้กับเราดูครับเชิญครับอาจารย์ครับ
คือขั้นแรกเราต้องฟิกผ้าก่อนนะครับ
ครับ
ฟิกผ้าเพื่อให้สีติดดีอะครับ
ครับ
จุ่มแล้วก็บิด ให้หมาดนะครับ
ครับ
บิดให้หมาด